ห้วย บ่าวต้อม เจ้าเฮ็ดหยังล่ะน่ะ
หือ
เฮ็ดหยัง
ครับ มื้อนี้มาซ่อมรถ มื้อนี้มาซ่อมรถ มาเอาแหนบมันออกครับ มา เดี๋ยวเอาล้อออกก่อน มา
เอาแหนบมันออกเฮ็ดหยังล่ะ
มา บ่าวต้อมสิเว้าให้ฟัง มื้อนี้บ่าวต้อมมาซ่อมรถ สิมาเอาแหนบมันออก ซ่อมรถเพื่อสิได้ไปแล่นช่อฟ้าครับ ไปแห่ช่อฟ้าให้วัดบ้านหนองตอครับ นี่บ่าวต้อมก็เลยสิเอาแหนบออก เพราะว่ามันสูงครับ รถคันนี้มันสูง คนสิขึ้นยาก พระเพิ่นสิขึ้นยากครับ เพราะว่ามันเป็นรถโฟร์วีล ดั้งเดิมมันเป็นรถโฟร์วีลครับ
แหนบมันแข็งบ่ หรือว่ามันสูง
แหนบมันก็แข็งแล้วมันก็สูงครับ มันเป็นรถบรรทุกเนาะ บ่าวต้อมสิมาเอาออก เอาแหนบออก แล้วก็เฮ็ดให้มันต่ำลงครับ เฮ็ดให้มันต่ำลง ก่อนอื่น
เอาออกเองเลยบ่
ครับ บ่าวต้อมเฮ็ดเองครับ เพราะว่าเครื่องมือก็มีอยู่
ห่วย
นี่มีอุปกรณ์หลายอย่างอยู่
อุปกรณ์ก็มีเรียบร้อยบ่
ครับ อุปกรณ์ก็มีเรียบร้อย
โอ้ย ช่างบ่ได้เงินเจ้าดอกซั่นนะ
ก็เฮ็ดเสร็จไปแล้วครับข้างหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เหลืออีกข้างนี้ เหลือข้างนี้ ข้างนั้นเฮ็ดแล้วแล้ว บัดทีนี้บ่าวต้อมก็สิได้รื้อข้างนี้ออก รื้อออกก็สิเฮ็ด อันนี้ก็ถอดล้อออกแล้วครับ บ่าวต้อมก็สิหมุนสาแหรกออก ก็หลักๆก็คือสิเฮ็ดให้มันต่ำล่ะครับ คือจุดประสงค์สิเฮ็ดให้มันต่ำ เฮ็ดให้มันต่ำลง แล้วก็เฮ็ดให้แหนบมันอ่อนกว่าเก่า ให้มันนิ่ม เพราะว่าคนขี่สิได้นิ่มครับ ตกหลุมตกหยังครับ
นั่งม่วนนั่งสบาย
ครับ เพราะว่ารถบ่าวต้อมสิเอาไปแล่นบุญ เป็นบุญยกช่อฟ้า ยกช่อฟ้า
ใส่โครงเฮ็ดหยังล่ะบ่าวต้อม
อันนี้ก็สิเป็นใส่โครง มาบ่าวต้อมสิอธิบายให้ฟังครับ เหตุผลที่ใส่โครงมาก็คือว่าสิได้ใส่ป้าย มันก็สิมีป้ายใหญ่
ป้ายบุญ บอกบุญบ่
ป้ายบุญใหญ่ส่ำโครงรถนี่แหละครับ ป้ายใหญ่ติดใส่นี่เต็มสองฝั่ง แล้วก็ทั้งหลังคานี่ก็สิได้ใส่เป็น
ผ้าเต็นท์
ใส่เป็นผ้าเต็นท์อยู่ แต่ว่าหม่องนี้นี่ หม่องหัวรถนี่สิใส่เป็นตู้ลำโพงครับ สิใส่เป็นตู้ลำโพง เป็นเครื่องเสียงอยู่นี่ แล้วก็สิได้เปิดไป เปิดแห่ช่อฟ้าครับ ไปหาแผ่เงิน แผ่เงินช่อฟ้าครับ เป็นบุญใหญ่บ้านหนองตอครับ วันที่เท่าใดก่อมือกล้อง
วันที่ 18 19
18 19 20 มกรา
มีหมอลำใหญ่
ครับ นำ มีหมอลำใหญ่
ถ้าไปแผ่ถึงบ้านใดก็ฝากพี่น้องซอยทำบุญนำ
ถ้าบ่าวต้อมไปฮอดบ้านใดก็เห็นบ่าวต้อมก็ออกบุญออกกุศลนำกันครับ เพราะว่าบ่าวต้อมก็สิไปเรื่อยๆแหละครับ ในเขตอำเภอ
ในเขต
เบญจลักษ์
จังหวัดศรีสะเกษ ในเขตจังหวัด
จังหวัดศรีสะเกษครับ แม่น ไปทั่วจังหวัดศรีสะเกษครับ ก็มีเวลาอยู่ประมาณ 2 เดือน สิแล่นประมาณ 2 เดือนแหละครับ ซ้ำฮอดบุญ สิได้ ทำบุญนำกันกับบ่าวต้อมเนาะครับ นะ นี่ก็เป็นเหตุผลที่บ่าวต้อมได้มารื้อมื้อนี้แหละครับ มารื้อรถ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ครับ กดไลค์กดแชร์ บ่าวต้อมก็เฮ็ดเองอยู่ในหน้าเฮือนนี่แหละครับ เฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวบ่มีลูกมือก็เฮ็ดอยู่หน้าเฮือนเจ้าของ
อ้าว ตากล้องกับลูกมือคือกันตัวนี่ ถ่ายคลิปให้
คนถ่ายให้ซื่อๆ ตากล้องเป็นคนถ่ายให้ซื่อๆ บ่าวต้อมก็เป็นคนเฮ็ดนะ โอเคครับ มื้อนี้ฝากพี่น้องไว้ทำบุญนำกันครับ กับบุญใหญ่บ้านหนองตอ ยกช่อฟ้าศาลาครับ สวัสดีครับ